สวัสดีครับกลับพบกับคลิปของ Thai Sketch นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ถึงเกี่ยวกับการจัดองค์ประกอบครับหรือ compostion นะครับนี้นะเราก็มีกฎง่ายๆนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะวิธีการว่าจะจัดองค์ประกอบยังไง ใช้ในการวาดรูปนะแบ่งได้เป็น สาม วิธีหลักๆนะครับหนึ่งนะครับก็คือ L shape นะครับ L shape composition คืออะไรนะครับ การที่มีวางองค์ประกอบเป็นรูปตัว L นะอ่าเช่นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือจะมีด้านใดด้านหนึ่งนะครับที่เป็นลักษณะเป็นเสาใหญ่ หรือเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่อยู่ข้างหนึ่งนะ แล้วก็จะมีที่ว่างนะครับอยู่ด้านหนึ่งนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นระนาบนะครับ อันนี้คือลักษณะของ L shape นะครับสองนะครับ V shape composition นะครับ V shape composition ก็คือการจัดให้เป็นลักษณะเป็นมุมออกไปเป็นตัว V นะคล้ายๆกับ perspective จุดเดียวนะมองไปสุดปลายสายตานะเนี่ยใช้ลักษณะนี้นะครับ เห็นจะเป็นเส้นนะเป็นรูปตัว V เห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะครับก็ได้แล้วแต่เรานะครับเพื่อให้มันดูมีความลึกนะครับเราอาจจะในการใช้สีนะครับในการลงนะค่อยๆไล่นะครับจากเข้มไปอ่อนเป็นเรื่องของการใช้ระยะนะครับในการลงสีน้ำนะครับข้อสามนะครับ S shape นะครับจะเป็นรูปตัว S นะครับเนี่ยตามภาษาอย่างนี้นะก็จะเป็นรูปตัว S นะครับเป็นลักษณะมันอาจจะเป็นทางเดินแม่น้ำนะครับทำเป็นรูปตัว S นะให้มันไหลนะครับมันก็จะดูมีความนุ่มนวลมากกว่า V shape นะที่เป็นเส้นตรงส่วนข้อต่อไปนะกฎสามส่วนนะก็คือเหมือนกับเราถ่ายรูปนะครับคือเราแบ่งช่องนะครับด้านตั้งเนี่ยเป็นสาม สามเส้นนะอ่าด้านนอนอีกสามเส้นนะครับลักษณะนี้นะครับเราก็จะเอา องค์ประกอบที่สำคัญนะเราไปไว้ที่จุดตัดนะครับหรือการแบ่งพื้นที่นะครับท้องฟ้ากับตัว พื้นดินนะครับนี่นะครับเป็นลักษณะของกฎสามส่วนเอาไปใช้ได้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับหวังว่านะคลิปนี้นะครับคงจะพอมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่ด้วยนะครับอย่าลืม Subscribe และสั่นกระดิ่งนะครับและก็สุดท้ายนี้นะครับขอให้วาดรูปอย่างมีความสุขนะครับบาย